ครับสวัสดีครับมื้อนี้ฝนตกครับสิพาลูกสาวมาปลูกผักนี่ครับหอมแดง พี่ดามาทำอะไรคะ เพิ่งตื่นนอน มาทำอะไรคะมานี่ โน่นดูใครใครอยู่นู่นโอ้ใครอยู่นู่นสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆเอาใหม่ แขนเสื้อขึ้นก่อนสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เก่งมากวันนี้เรามาทำอะไรคะ ปลูกผัก เก่งมากมาปลูกด้วยกันเลย นี่ อันนี้ หอมแดง เราจะปลูกอะไรคะ ผักหอมแดงลูกหอมแดง มาปลูกกันเลย มาปลูกกันเลย หนูช่วยป๋าปลูกไหมเนี่ย ปลูก ฝนตกเหรอ ฝนตกเหรอลูก มันต้องเลือกหัวอันใหญ่ๆครับเพราะว่าดอกมันออกมาแล้วมันสีใหญ่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ใช่ <laughs> เก่งมากเลย ช่วยป๋าปลูกไหมเนี่ยอ่ะ มาเลยมาเลย พี่ดาจะไปไหนลูกไม่ต้องไปจับกล้องป๋านะไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับเชื่อ ใครไปจับกล้องแล้ว ใครไปจับกล้องแล้ว เอามาถ่ายป๋านี่ลูกเอามาถ่ายป๋านี่มา เอามาถ่ายป๋าดู เอามาถ่ายป๋าถ่ายตัวเองเหรอ จ้า นี่ไง โอ้ เอาขึ้นสิลูกมันก็ไม่เห็นตัวเองสิอ่ะ นี่เห็นหรือยัง เห็นตัวเองหรือยัง เห็นตัวเองไหม แม่ปลูกผักเหรอคะ <laughs> ลูกสาวเล่นกล้องอย่างเดียวเลยเหรอคะ ไหนจะปลูกไหนใครบอกว่าจะปลูกช่วยป๋าไง เอามาปลูกหน่อยสิมาปลูกหน่อย
ปุ๊ปุ๊
มาปลูกนี่มาปลูกนี่มา ปลูกไหมเนี่ย ปลูกไหมลูก ไม่ปลูกเหรอ อะไรเนี่ย เล่นอยู่คนเดียวเลย เล่นอยู่คนเดียวเลย ใครเล่นอยู่คนเดียวเลย
เอา
ใครเล่นอยู่คนเดียว ไหนใครบอกจะช่วยป๋าไงลูก ใครบอกจะช่วยป๋าทำไมไม่ช่วยเลย หนูถ่ายรูปอยู่เหรอ หนูถ่ายรูปอยู่เหรอลูก อ้าว เสร็จหรือยัง ไปเรียน อ้าว หนูอย่าเอามือบังสิลูก
เอา
หนูนั่นไงหนูอย่าเอามือบัง
ไหน
นี่ไง ไหนใครบอกว่าจะช่วยป๋านะ วันนี้ไปโรงเรียนไหม ไปไหม
ไป
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูทำอะไรอยู่ เพื่อทำอะไรคะ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ เพื่อถ่ายวิดีโออยู่เหรอลูก
ไม่
จ้า
ไม่ไม่ไม่ ไม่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  ปุ๊ แปะ
ตกลูกตกอ่ะตั้งไว้ตั้งไว้เอามาเอามามาจะเสร็จแล้วไหม มาทางนี้มาทางนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ ไม่จับสิลูกไม่จับไม่จับมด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 ออกมามดมดมด มดมดมดเห็นไหมมดน่ะมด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  อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วอุ้ยอุ้ยชนแล้ว เสร็จแล้วนะมาเสร็จแล้วป้าเสร็จแล้วดูสิ หอมเราปลูกเสร็จแล้วเป็นไง นี่ ปลูกเสร็จแล้วครับ นี่หอมแดง อ่ะมา bye bye ก่อน เสร็จแล้วครับ bye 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 สิลูก bye bye แล้วเจอกันใหม่ค่ะ bye bye เอา bye bye ใหม่ bye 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 ใหม่ bye bye ใหม่เอา bye bye เก่งมาก bye bye จุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บเก่ง <laughs> bye bye ครับว้ายส่งจุ๊บแล้ว มือเปื้อนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ bye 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 สิ